แบบ นี่ Hi everyone 안녕하세요 สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้
บาดนี้มันก็สิโป่งแหนงเนาะบาดนี้มันก็สิโป่งแหนงน่ะนะ
เดี๋ยวจะโชว์ทุกคนอะไร
อืมให้มันเลี้ยงต้นมั่น
นี
กูเห็นบอกมันสิตายคือต้นนั่นเด้อ
คือ มันเป็นทุเรียนที่บ้านของข่อยน่ะตายเบิดค่ะ แต่ว่าของเอื้อยอยู่อันนี้อยู่บ้านน้องอม เนี่ย ของยายนางเนี่ยปลูกไว้พร้อมกัน เป็นหน่วยได้กินจ้า หอมค่ะ เนี่ย ในวันที่ทุเรียนแพงนะคะ เรามีทุเรียนกิน เดี๋ยวเราจะปอก แต่ว่าข่อยสิรอดบ่ ได้กลิ่นหอมนิดนึงมาชมกันค่ะว่า จะรอดหรือจะร่วง ถุงมือ เพราะมีเอาถุงมือออกกำลังกายมาใส่เอา มาพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้ข่อยแน่ข่อยสิปอกได้กินบ่
พ่อบานเฮ็ดหมองไหมเฮ็ดร่องไหม เน้นตัวนี้ให้มันแน่นๆ
โอ้โอ้เออนะ
อันผ้าแพร่นี่อันเก็บไปเฮ็ดหยัง
มันบ่เกี่ยวกับผ้าแพรดอกเจมันเกี่ยวกับคนมันเกี่ยวกับคนจับ
มันลื่นมันลื่น
หนูเนี่ยจริงๆตัวนี้เขาแสะมานี่เด้
เขาบ่ทันแซะเขาแซะขางมันซะก่อน เขาแซะหมองบ่ทันถือคู่มันซะก่อนบาดสิกินนั่นเขาจังแลออก นั่นละคอยแซะไป
มือมันบ่แข็ง
บอกว่าเน้นตัวนั้นคักๆเน้นจับไปให้มันแน่นๆมันก็
<laughs> มันบ่ตรงผู้
มัน โอ้ย
แตกสะสายแล้วเนาะ
ไปแซะเอาอันคู่มันน่ะเนาะ ยาสูอันยัดเข้ามาแห้งอันปลายมีดน่ะมันสิมาลวงใส่หัวมึง
ว้าย อยากซ่าแต่นอนนั่นแตกอีหลี
ไปแตกจังไดมุยมือเบิดอัน
เลือ
โอ้มีแต่มันสิเน่ามันสุกโดน
นั่นแหละ
มีแต่มันสิเน่าจับให้มันแน่นๆกดไปทั้งเทิง
ใช่
คันกดไปแน่นมันก็ ปาดได้ โอ้มีแต่มันสิเน่าตัว
อืมโอ้โอ้ โอ้
ปากมันนี่ก็บ่เอา
ย โอ้ยเศร้าเมื่อยก่อน โอ้ จะเหงื่อแตกเลย เอา บ่ได้กิน
ยายนางบ่เคยพาสิได้
โอ้
อันนี้เละเล่นเบิด
เปลือก คนบ่สร้าง
พาแต่มือมาที่แรกมาไข่เนาะ
เพิ่นแฮงได้จงไว้ให้มันสุกคักๆ
สรุปข่อยบ่รอดพี่น้อง คน ยายนางรับใหม่สองเบิ่งเหือแตกเหือแตนเบิดมือบาดเบิดเอาโลด บ่รอดค่ะ คนบ่คือเฮ็ดหยังก็บ่คือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มันบ่ทันเน่าดอก
ตัวที่มันไอ้นี่ก็เอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียนไว้กินสิยายนะ
อย่าว่าเอิ้นว่าข้าวเหนียวทุเรียน กินทุเรียนน่ะกินข้าวเหนียวนั่นดีกว่า
แวบ เดี๋ยวดูก่อน นี่ เดี๋ยว โอ้ย โอเค นี่จ้า เสร็จแล้ว แซ่บ อร่อย หวาน หอม เม็ดนิดเดียว อร่อยจ้ะ ใหญ่ๆจ้ะ หอมๆจ้ะ สรุป ข่อยปอกทุเรียน ไม่ผ่าน แต่กินย้อนยายนางปอก และไม่พอนะคะ มือ เป็นแผลเบิดจ้ะ คนบ่สร้าง ซื้อกินบัดนา แต่ว่าต้นเฮามันก็เป็นความภูมิใจเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สลังเฮโย